สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Malihom CA แคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้ค่ะจะพาทุกคนไปเข้าร้านนะคะ ใกล้อ่าวันฮาโลวีนเนาะเราจะพาเข้าไปที่ร้าน Spirit Halloween นะคะ ซึ่งขายของฮาโลวีนเยอะแยะเลย เดี๋ยวตาม Malihom เข้าไปนะคะ ว่าเขามีอะไรกันขายขายกันบ้างนะ เข้าไปกันเลยค่ะ โดยที่ร้านนี้นะคะอยู่ระหว่างเมือง มอนแคลร์แล้วก็อัพแลนด์นะคะทุกคน วันนี้อากาศร้อนมาก ๆ เลยทุกคน สามสิบสี่ องศาจริง ๆ แล้วมันจะเปลี่ยนเป็น fall fall season แล้วนะคะ ก็จะน่าจะเป็นหน้าหนาวเร็ว ๆ นี้ แต่ว่ามันร้อนมาก ๆ เลยอะทุกคน นี่นะด้านหน้าก็เป็นแบบนี้ เข้าไปข้างในเลย
Get closer. Put your head under the saw. Put your head under the saw. Yeah, that's good. See, now he's moving. See, he's just a little slow. It's been a long day.
Welcome to Come on, come on. No, she said she claimed she got it. I got it. Put this one first.
Yes. That's all it does.
I love it.
You step on it.
What they do?
He doesn't he just uh, He doesn't move.
That's all.
Yeah, that's it.
That's all here.
ค่ะทุกคนที่นี่ชื่อว่าร้าน Spirit Halloween นะคะ ก็เป็นร้านขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเกี่ยวกับวันฮาโลวีนนะคะ แล้วก็ prop เครื่องแต่งกายเกี่ยวกับฮาโลวีนนะคะ ซึ่งร้านแบบนี้นะคะ ร้านนี้นะคะ เปิดไม่ได้เปิดทั้งปีนะ เขาจะเปิดก่อนวันฮาโลวีนประมาณ สองสาม เดือนก่อนวันฮาโลวีนนะคะทุกคน แล้วก็มี prop ขายอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตามที่เห็นในคลิปนะคะ แล้วราคาแต่ละชิ้นนะคะที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเป็นตัวผีเคลื่อนไหวได้นะคะ ก็ตัวเป็นหมื่นนะคะ ราคาไทยเจ็ด ราคาของอเมริกันก็ เจ็ดร้อยแปดร้อย เหรียญกันเลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะ ตัวผีที่เคลื่อนไหวได้นะคะ เขาก็จะมีถ่านมีที่ชาร์จไฟนะคะ แล้วก็มีคือสามารถเคลื่อนไหวได้เห็นไหมคะ ตาลุกเป็นไฟเลยนะคะ อันนี้ก็ราคาน่าจะแพงอยู่นะคะ
You can pray for the dead, <laughs> but the dead will prey on you. <laughs> Through the dark woods and into the night.
ทั้งหมดนี่คือขายนะคะทุกคนไม่ได้ไว้โชว์นะคะ ซื้อมีราคาซื้ออยู่นะคะ ตัวที่เป็นตัวแบบเนี้ยราคาละ เจ็ดแปดร้อย เหรียญเลยนะคะทุกคน ร้านก็เปิดเพลงเสียงดังมากเลยนะคะ ก็มาดูมุมอื่นๆกันบ้างค่ะ อันนี้เป็นที่ตกแต่งนะคะ ตัวผีตัวสัตว์ประหลาดต่างๆนะคะ ก็จะมีเป็นแต่ละมุมนะคะ มุมโซนกระดูกก็มี อันนี้มุมแบบขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ฉากเหมือนฉากหนังอะค่ะ มือขาดแขนขาดตัวผีต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบแนวกระดูกต่างๆนะคะ ทุกคนก็มีหลากหลายเลยนะคะ ก็มีหน้ากากด้วยนะคะ เห็นไหมคะ หน้ากากต่างๆ ดูอันนี้สีสันสวยงามเลย เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นแบบหนังยางพารานะคะ สวมใส่หัวเลยนะคะ หน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ ระหว่างไม่ใส่กับใส่ อันนี้ก็เป็นแบบ อ่า หน้ากากที่แบบสวม สวมหัวนะคะ ก็เป็นพลาสติกนะคะ อันนี้ก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ มาดูจุดนี้กันบ้างค่ะ อันนี้เป็น prop แต่งกายนะคะ เป็นแบบแนวแฟนซีต่างๆนะคะ ทุกคนแต่งเป็นเสือเป็นแมว เป็น อ่า เป็นสัตว์รูปสัตว์ต่างๆนะคะ สิงโต เอ่อ แล้วก็ตัว อ่า เห็นไหมคะ ผู้หญิงใส่ตัวม้าลาย ตัวหมี ตัวอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ แล้วแต่นะคะที่เลือกจะมี สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็มีนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ หน้ากากที่เราใส่นะ มีทั้งถูกทั้งแพงนะ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็มีนะ อันถูกอันแพง อันนี้ก็เป็นชุดต่างๆ ก็ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะคะ คูณอัตราแลกเปลี่ยนไทยกันเลยค่ะ อันนี้หน้ากากชักกี้นะคะ ใครเคยดูหนังเขย่าขวัญนะคะ อันนี้ เอ่อ เราว่าน่ารักดีนะคะทุกคน ดูแบบ เออ น่ารักน่าเอ็นดู แล้วก็มี prop อุปกรณ์ขวานด้วยนะคะ ชักกี้ค่ะ โดยที่ร้านนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นมุมๆ เป็นโซนๆนะคะ มีทั้งโซนเด็ก โซนผู้ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นหนังเขย่าขวัญนะคะ Horror นะคะ แนวเขย่าขวัญ หน้ากากเขย่าขวัญ แนวหนังแบบเขย่าขวัญต่างๆนะคะ ก็มีชุดแต่ละชุดเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูรอบๆกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนขายเกี่ยวกับตกแต่งเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ ทุกคนดูนะคะ หน้าเป็นแบบเลือดปลอมนะคะ เป็นกาว เอ่อ เครื่องสำอางเพื่อที่จะตกแต่งหน้าผีหน้าเละอะไรต่างๆนะคะ ก็มีแบบนี้ก็มีนะคะ อุปกรณ์เทียม อุปกรณ์ปลอมต่างๆ มีหมดค่ะทุกคน อันนี้เขี้ยวแวมไพร์นะคะ ราคา สองจุดเก้าเก้า นะคะ คูณราคาไทยกันดูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนวิกต่างๆนะคะทุกคน เราสนใจตรงนี้แหละ ราคาก็ ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า อันที่เราได้ก็ สิบหกจุดเก้าเก้า นะคะทุกคน ก็มีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกสรรเลยนะคะ ที่นี่มีทุกอย่างให้เลือกจริงๆเลยค่ะ
Scary. My ear come down. Fifty dollars.
แฟนดิฉันก็เลือกหน้ากากได้เหมือนตัวเองมากๆเลยค่ะ
I would buy it for twenty.
อันนี้อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็แพงอยู่นะคะ ลองคูณราคาไทยดูนะ ก็ที่นี่เราไม่ได้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะคะ เราไม่แน่ใจว่า สองพันสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบ เราก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็หลังจากโควิดเราก็ได้เพิ่งมาที่ร้านนี้นะคะ เพราะว่าช่วงที่มีโควิดเราไม่ค่อยได้มาที่ร้านตกแต่งสไตล์ฮาโลวีนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าออกไปข้างนอกเราก็กลัวเนาะ แต่ช่วงนี้ก็คือผู้คนก็ใช้ชีวิตปกติประจำวัน ก็แนะนำมาที่ร้านนี้เลยนะคะ มาก็เดินเพลินๆเลยค่ะ เพราะว่ามันมีหลายอย่างให้เลือก แล้วก็หลายอย่างให้ดูมากๆเลยค่ะ เราก็เพลินเพลินในร้านนี้เลยแหละ
Nine.
Yeah,
<laughs> That's the one you wanted?
it's a baby.
<laughs> The devil, baby.
สรุปแล้วเราก็ได้วิกอันนี้นะคะมาใส่ในวันฮาโลวีนของเรานะคะ ราคา สิบหกจุดเก้าเก้า เหรียญนะคะทุกคน เราก็จะไปจ่ายชำระเงินนะคะ ก็จุดชำระเงินเขาก็มีให้บริจาคด้วยนะคะทุกคน ก็ร่วมกันบริจาคนะคะ นี่เป็นจุดบริจาคค่ะ โดเนท
ทุกคนคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้วิกมานะคะทุกคนยังไงก็ฝากคลิปด้วยนะคะ ที่นี่มีอะไรให้เลือกสรรมากมายในช่วงวันฮาโลวีนนะคะ ก็แนะนำมาเดี๋ยวเราใส่พิกัดให้นะคะว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ยังไงฝากคลิปด้วยนะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของ Malihom ด้วยนะคะ บ๊ายบาย everyone see you next next clip video บ๊ายบาย.